หลายคนนะคะอยากทำความรู้จักกับคุณจ๋าธนนนท์นิรามิษสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งภรรยาสาวสวยของคุณอนุทินชาญวีรกูลว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบสอง ของประเทศไทย ต้องบอกว่าโปรไฟล์นั้นไม่ธรรมดาเลยล่ะค่ะ คุณจ๋าธนนนท์นิรามิษนะคะ เกิดและโตที่จังหวัดระนอง มีพี่สาวสามคนเป็นน้องคนเล็กจนกระทั่งช่วงมัธยมปลายได้เข้ามาเรียนที่กรุงเทพที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา จบปริญญาคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เคยเป็นดรัมเมเยอร์ในการแข่งขันฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ ครอบครัวของคุณจ๋านะคะทำธุรกิจส่วนตัวขายอะไหล่รถยนต์อยู่ที่จังหวัดระนอง ซึ่งก็มีพี่สาวรับช่วงต่อจากคุณพ่อคุณแม่ ปัจจุบันค่ะเธอยังเป็นเจ้าของธุรกิจร้านกาแฟที่ชื่อว่าร้านจาจ้าคอฟฟี่ ร้านกาแฟชื่อดังของจังหวัดระนอง ซึ่งชื่อร้านนะคะก็มาจากหลานที่เรียกชื่อเธอเพี้ยนไป ร้านแห่งนี้ไม่เพียงขายแต่กาแฟนะคะ แต่ว่ายังมีอาหารคาวขนมและของฝากพื้นถิ่น จนกลายเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของจังหวัดระนอง
ในทุกเช้านะคะ ก่อนที่เราจะเปิดนะคะ เราก็จะต้องมีการ test รสชาติของกาแฟค่ะ อันนี้เราต้อง test ในทุกๆวันนะคะ กลิ่นหอมมาก ใครอยากแวะมาชิมฝีมือบาริสต้าของเราที่นี่แวะมาได้เลยนะคะ ฝีมือคงที่อร่อยทุกวัน
จากนั้นนะคะ เธอได้ต่อยอดความสำเร็จด้วยการเปิดร้านใหม่ในกรุงเทพ ชื่อจาริสต้า ที่ออกแบบสไตล์ชิโนโปรตุกีสแบบโมเดิร์น ให้บริการทั้งกาแฟเบเกอรี่ และเมนูสร้างสรรค์ที่นำวัตถุดิบจากบ้านเกิดจังหวัดระนองมาใช้ เช่นเมนูขยูขยู ที่ทำมาจากเม็ดมะม่วงหิมพานต์ โดยจุดเด่นของร้านนี้นะคะ คือการเป็นพื้นที่เชื่อมโยงผู้คนด้วยกาแฟและความคิดสร้างสรรค์ โดยร้านเปิดอยู่ที่พรรคภูมิใจไทยและเธอมักจะรีวิวเมนูในคาเฟ่อยู่บ่อยครั้ง ด้วยความน่ารักสดใสและเป็นกันเอง จนมีผู้ติดตามใน ติ๊กต็อก เกือบ ห้าหมื่น คนค่ะ
หนึ่งเมนู signature ของจาริสต้านะคะ ก็คือเมนูคลักคลุยค่ะ เป็นภาษาใต้เหมือนกันค่ะ มีความหมายว่าเยอะแยะมากมายเยอะสิ่งมากๆเลยค่ะ ก็จะเป็น base ชาดำค่ะ ที่ก็จะแบบว่าเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ สดชื่นสดชื่น
สำหรับเส้นทางความรักกับคุณอนุทินชาญวีรกูลนะคะ ก็เริ่มต้นมาจากการที่คุณอนุทินขณะนั้นเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ได้เดินทางไปงานราชการที่จังหวัดระนอง โดยทางจังหวัดได้ขอความร่วมมือให้คุณจ๋าเป็นตัวแทนไปรับท่านที่สนามบิน เพราะทางคณะจะมาทานข้าวที่ร้าน ทำให้ครั้งนั้นนะคะ ทั้งคู่ได้เจอกันครั้งแรก จากนั้นคุณอนุทินก็แวะเวียนไปที่ร้านจาจ้าอยู่บ่อยครั้ง ทำให้ทั้งสองคนได้รู้จักและคบหาดูใจกันมานานกว่า สองปีก่อนจะเปิดตัวต่อสาธารณชนในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ทำเนียบรัฐบาล และหลังจากนั้นทั้งสองคนก็มีการควงแขนพากันออกงานสำคัญอยู่บ่อยครั้ง โดยทั้งคู่มีอายุห่างกันราว ยี่สิบ ปี แต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคค่ะ แถมคุณจ๋ายังมักโชว์ภาพสวีทคู่กับคุณอนุทิน ทำเอาหลายคนชื่นชมความน่ารักและอิจฉาตาร้อนไปตามๆกัน ปัจจุบันนะคะคุณจ๋าไม่เพียงเป็นที่รู้จักในฐานะนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ แต่ยังเป็นคู่ชีวิตคนสำคัญที่อยู่เคียงข้างคุณอนุทินในทุกช่วงเวลาสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติภารกิจทางการเมือง หรือการปรากฏตัวต่อสาธารณชน เธอคือตัวอย่างของผู้หญิงที่มีความสามารถความมุ่งมั่นและความอบอุ่น ซึ่งทำให้เธอสามารถมัดใจคุณอนุทินได้อยู่หมัดเลยล่ะค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ